สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำการแก้ไขข้อกำหนดของระบบเงินเดือนนะคะ เราจะมาเลือกที่ข้อกำหนดของระบบนะคะ ที่ปุ่มด้านล่างซ้ายมือนะคะ จากนั้นให้เลือกที่รายการแก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือนดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ตรงนี้เราจะเป็นสำนักงานใหญ่ถูกต้องแล้วนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เราจะมาแก้ไขรายชื่อผู้จ่ายเงินนะคะ ชื่อตรงนี้เป็นนางสาวงามจริงดีพร้อม ตำแหน่งผู้จ่ายเงิน ตำแหน่งบัญชีการเงินนะคะรหัสบริษัทส่งธนาคาร ตรงนี้จะใช้เป็นรหัส ศูนย์สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 สาม สาม เก้า รหัสบริษัทนำส่งกองทุน ตรงนี้เราจะไม่ได้ใส่นะคะ เราจะลงมาที่เลขที่บัญชีธนาคารของบริษัทที่ใช้จ่ายเงินเดือนนะคะเป็นเลขที่ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดหนึ่ง ศูนย์ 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 ขีดหนึ่ง และลงมาที่เลขที่ประกันสังคมนะคะ จะเป็นเลขที่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ห้าห้า ศูนย์แปดแปด หนึ่ง ลำดับเลขที่สาขาเป็นรหัส เป็น เป็นรหัส ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ตัวนะคะ แล้วลงมาที่รหัสสปสที่รับผิดชอบ จะเป็นรหัส ศูนย์เก้า ค่ะ ชื่อสปสที่รับผิดชอบนะคะ คือพื้นที่เก้าค่ะ ลำดับสาขา ศูนย์ศูนย์ นะคะ ชื่อผู้ลงนามนำส่ง สปส คือ นางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ ตำแหน่งบัญชีการเงินค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกที่หน้าสอง ตรงนี้เป็นวิธีการวิธีคำนวณภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องแก้ไขอะไรแล้วนะคะ จากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะมาทำที่รายการแก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะมาดูที่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หกหมื่น ตรงนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ลงมาที่หักลดหย่อนผู้มีเงินได้ สามหมื่น บาท ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วเราจะมาลงมาดูที่คำนวณอัตราประกันสังคมอัตราที่หนึ่ง เริ่มจากเดือน ศูนย์หนึ่ง ถึงเดือน ศูนย์หก นะคะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้กดที่เลขห้า แล้วกด Enter ค่ะ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และอัตราประกันสังคมครึ่งปีหลังนะคะ ในเดือน เจ็ด ถึงเดือน สิบสอง ตรงนี้เงินสมทบกองทุนก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็แก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาที่รายการแก้ไขข้อกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่นะคะ รายการที่สองนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะมาดูนะคะที่ลำดับที่หนึ่ง ตรงนี้ยอดต่ำสุดคือหนึ่งนะคะ ยอดสูงสุดเนี่ยตรงนี้ เราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งแสน นะคะ อัตราภาษี อัตราภาษีตรงนี้จะใส่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลงมาที่ลำดับที่สอง ตรงนี้ต้องเป็นต่ำสุด หนึ่งแสนหนึ่ง บาทนะคะ ถึง สามแสน บาท อัตราภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องแล้วนะคะ ลำดับที่สาม ยอดต่ำสุด สามแสนหนึ่ง บาท สูงสุด ห้าแสน บาท อัตราภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ และลำดับที่สี่ ยอดต่ำสุด ห้าแสนหนึ่ง บาท สูงสุด เจ็ดแสนห้า อัตราภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่ห้า ยอดต่ำสุด เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท สูงสุด หนึ่งล้านบาท อัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ลำดับที่เจ็ด ยอดต่ำสุด สองล้านหนึ่งบาท สูงสุด สี่ล้านบาท อัตราภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ และลำดับที่แปด ยอดต่ำสุด สี่ล้านหนึ่งบาท ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็อัตราภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการแก้ไขข้อกำหนดของระบบเงินเดือน อัตราค่าลดหย่อนต่างๆ อัตราภาษีนะคะ ตามแบบภงดเก้าหนึ่งของปีปัจจุบันค่ะ